อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กัน ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่าน เดือนมิถุนายนนั้น ก็เป็นเดือนที่น่าจะเข้าที่เข้าทางของดาวพระเคราะห์ ทั้งดาวพระราหู ก็สถิตเล็งลัคนาชาวสิงห์ที่ภพเรือนปัตตนิ อีกทั้งดาวพฤหัสบดี ก็ได้มาตรฐานความเป็นสิงห์เกณฑ์ที่ภพเรือนราภะ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวเสาร์ของชาวสิงห์ ก็ไปสถิตตกภพเรือนมรณะ ก็กระทบในเรื่องของทรัพย์สินของคลังของคู่ครอง ทั้งมรดกอสังหา การเงินการคลัง รายรับรายจ่ายของคู่ครองคนรัก ปีนี้ก็กระทบหลายอย่าง แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ปีนี้พระราหูเล็งลัคนา ซึ่งชาวสิงห์บางท่านก็วิตกกังวลอยู่พอสมควร อันความที่พระราหูเป็นเกษตราธิบดี และเป็นปกิณโชคที่ภพเรือนนี้ ก็ส่งผลในเรื่องของการประจักษ์ ทั้งคู่สร้างคู่สม คู่บารมี ซึ่งจะมาในรูปแบบใดก็ได้ ก็อาจจะมาในรูปแบบของครูบาอาจารย์ ศิษยานุศิษย์ คนใกล้ชิด คนรอบตัว ตลอดจนถึงการทำหุ้นส่วนการทำธุรกิจของคู่ค้าการทำสัญญา การมีพันธะผูกพันกับหุ้นส่วนคู่ครอง เพราะความเป็นเกษตรนั้น ก็แสดงถึงความแน่นหนาไม่พาหมอง ก็เป็นภพเรือนที่เผด็จศึก ทั้งความมีเสถียรภาพ การประจักษ์ซึ่งคุณงามความดี ความก้าวหน้า ยิ่งปีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นสิงเกณฑ์ ก็ในเรื่องของบริวาร เจ้านายลูกน้องคนใกล้ชิด ก็สนับสนุน ทั้งในเรื่องของการเงิน การฟูมฟัก การหนุนนำผลักดันในทุกๆเรื่อง ซึ่งความเป็นสิงเกณฑ์นั้น ดาวพฤหัสบดีตั้งแต่เดือนมิถุนายนก็ถือว่าเดินเสริฐ ก็คือเดินเร็ว อีกทั้งเดือนนี้ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวสิงห์ก็เดินเร็วเช่นกัน แต่ในวันที่ 7 มิถุนายนนั้น พระอังคารก็สถิตกลุ่มลัคนาที่ราศีสิงห์ ก็เร็งกับพระราหูเดิมที่เล็งลัคนา ก็น่าจะเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ทั้งในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ การจัดการบริหารคนในครอบครัว ทั้งการพึ่งพาอาศัยการพึ่งพิง การบรรเทาทุกข์บำรุงสุข การดูแลคนในเย่าในเยือน คนในครอบครัวของตน ซึ่งพระอังคารสถิตกลุ่มลัคนา ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ก็ในเรื่องของการสัญจร การพบปะพบเจอมักคุ้นกัน ก็ช่วยเหลือค้ำจุน ดูแลซึ่งกันและกัน ก็เป็นช่วงที่ทั้งคนที่เป็นคนในครอบครัว การเจียดเงินเจียดทอง ทั้งในเรื่องของทรัพย์สิน การช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ซึ่งดาวพุธก็เดินเสริฐ สถิตกลุ่มร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่ภพเรือนราภะ ช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 16 มิถุนายนนั้น ดาวพุธก็เดินเร็ว ก็เป็นภพเรือนในเรื่องของการเสียเงิน การจับจ่ายใช้สอย ก็น่าจะต้องมีเรื่องให้ต้องจับต้องจ่ายต้องใช้ต้องเจียดกัน แต่ในช่วงกลางเดือนไปนั้น ดาวอาทิตย์ก็สถิตกลุ่มร่วมที่ภพเรือนราภะ เป็นดาวคู่มิตรที่ภพเรือนราภะ ก็ส่งผลและพลานุภาพในภพเรือนราภะได้ดี ทั้งเกณฑ์ในเรื่องของการมีมิตรใหม่ การประจักษ์สหายร่วมทุนเพื่อนร่วมงาน การทำธุรกิจ การมี connection ใหม่ๆ ซึ่งดาวคู่มิตรนั้น ก็เป็นพระเคราะห์ในเรื่องของการให้ปัญญา การมีความรู้ การประสิทธิ์ประสาท การเรียนรู้งาน การได้รับ offer ข้อเสนอแนะดีๆเข้ามาในดวงชะตาของตน ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น เดือนมิถุนายน ก็เป็นเดือนที่ดาวพฤหัสบดีก็เดินเสริฐ อีกทั้งดาวมฤตยูก็สถิตภพเรือนกัมมะ ก็จรเข้ามาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์บางท่าน ก็ฟูมฟักตัวในเรื่องของงานออนไลน์ การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เม็ดเงิน ทั้งจากโซเชียล จากแพลตฟอร์ม ตลอดจนถึงชาวสิงห์บางท่าน ก็ทำงานหลายอย่าง ทั้งงานประจำ งานออนไลน์ งานเสริม ก็หวังว่าชาวสิงห์จะไม่ lay off ออกจากงาน ที่อาจจะกระทบถึงความมั่นคงและการฝืดเคืองในเรื่องของบัญชีรายรับ ขาดเสถียรภาพในเรื่องของการงานของตน เพราะดาวมฤตยูสถิตเรือนเกณฑ์ภพเรือนกัมมะ ไปอีก 6-7 ปีข้างหน้า ก็เป็นห่วงระยะเวลาที่ชาวสิงห์ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนการงานหน้าที่กันบ่อย อีกทั้งปีนี้ พระราหูก็เล็งลัก ทั้งคนที่เข้ามา หรือการแสวงหาพบปะมักคุ้นชอบพอกันนั้น ก็หวังว่าจะส่งเสริมสร้างคุณูปการให้กับชาวสิงห์ไปในทิศทางที่ดีกัน ซึ่งดาวพระเสาร์สถิตภพเรือนมรณะ ปีนี้ก็น่าจะเหนื่อยกันหน่อย ทั้งการจัดการ บัญชีทรัพย์สินของคู่ครอง อสังหายวดยานที่ดินมรดก เลือกสวนไร่นาที่ดิน ปีนี้ก็ปั่นป่วนให้ชาวสิงห์ได้เรียนรู้ได้จัดการ ซึ่งตามบาทฐานดวงชะตาของคนที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น พระราหูเป็นเกษตรที่ภพเรือนปัตตนิ ถ้าอายุอานาม ผ่านวัยเจริญพันธุ์ ผ่านเบญจเพสกันมานั้น หากดาวพฤหัสบดีจรในปีนี้ไม่เป็นกาลกินีจรกันนั้น ก็มีเกณฑ์ทั้งการตกแต่งการวิวาห์ การบอกผีปู่ย่าตายาย ก็ฝากผีฝากไข้กันได้ ทั้งการมั่นหมาย การมีปฏิสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมากขึ้น หากเป็นในเรื่องของธุรกิจการลงทุน ชาวลัคนาราศีสิงห์ ในเรื่องของข้อตกลงพันธสัญญา ก็อาจจะมีเจ้านายใหม่ๆ ได้รับครูบาอาจารย์ ประสิทธิ์ประสาทความรู้เพิ่มเติมให้ เพราะดาวพระราหูจรมะเร็งลัคนานั้น ก็การสัญจร การเดินทาง การออกจากบ้านของตน ก็พบปะพบเจอผู้คนแปลกใหม่ แปลกหน้าแปลกตากัน ก็หวังว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ จะเป็นผู้ที่มีหลักธรรม หลักการในการใช้ชีวิต ทั้งจิตมิตรทิศการ ประพฤติจริยวัตรให้งดงาม อันรู้จักกาลเทศะ ก็จะนำให้ชาวสิงห์ก่อเกิดถึงความเจริญความก้าวหน้า ก็เป็นปีที่จะปักหมุดลงหลักปักฐานในเรื่องราวต่างๆกันได้ แต่ซึ่งเดือนมิถุนายนนั้น ดาวพุธก็เดินเสิร์ชในวันที่ 12 มิถุนายน ก็สถิตที่ภพเรือนวินาศ ก็เป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายน ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการหยิบยืม การขอความช่วยเหลือ การเจรจาต่อรอง ทั้งคนรอบตัว มิตรสหายคนรอบข้าง ก็อาจจะมีในเรื่องของครอบครัว การดูแลคนเจ็บคนป่วยคนไข้ แต่ก็ต้องระวังเสียเงินเสียทองในเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะภพเรือนวินาศนั้น ก็เป็นภพเรือนที่บอกใคร ชี้แจงแถลงไขคนรอบตัวรอบข้างกันไม่ค่อยจะได้ ก็หวังว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ จะพบเจอและเป็นที่หมายปองประจักษ์ที่สร้างเหตุปัจจัย ให้บังเกิดถึงความเจริญก้าวหน้า และฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งมวลกันไปได้ ส่วนชาวสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนั้น ในวันที่ 16 มิถุนายน ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปกุมร่วมกับที่ภพเรือนราภะ อีกทั้งดาวพระอาทิตย์ตนุรักษ์ก็โคจรสถิตกุมร่วมกับดาวคู่มิตร สถิตร่วมกับดาวเจ้าเรือนการเงิน ในช่วงกลางเดือนนั้น ก็ดีในเรื่องของราบรอยการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวง ก็ไม่อันว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการเสี่ยงกันสักทุกเรื่อง ก็มีในเรื่องของของกำนัน การได้รับของฝาก การ support การหนุนนำ ทั้งการขัดสน ช่วยเหลืออุ้มชูใจกัน ภพเรือนราภะก็ส่งผลดีกับชาวสิงห์ในเดือนนี้ ซึ่งพระอังคารกลุ่มลัคนาไปอีกเดือนสองเดือน ก็น่าจะเป็นเดือนที่ล้อหมุน บริหารจัดการสิ่งต่างๆรอบตัว ให้ประสบความสำเร็จและบรรลุเป้าหมายของตนกันไปให้ได้ ท้ายที่สุดก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น จงมีสุขภาวะอนามัยแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งอุปัทวเหตุหมู่มาร สิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็ขอให้มลายหายสิ้นไป ก็ขอให้เจริญวัฒนาไปด้วยโภคทรัพย์ ทั้งความสมบูรณ์พูนผล ความมั่นคง ความร่ำรวย ความรุดหน้าก้าวหน้า เจริญในหน้าที่การงานอาชีพของตน ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีของชาวสิงห์ทุกๆท่าน ก็ขอให้ชาวสิงห์จงมีแต่ความโชคดี ทั้งตลอดปี และตลอดไป ขอบพระคุณครับ